สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในรายการ Warhammer ชายขอบ ซึ่งหลังจากที่เราได้ เล่นกันเป็นครั้งแรกในคลิปก่อนแล้ว วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ประสบการณ์การเล่นครั้งแรกว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ ควรจะปรับปรุงอย่างไร เรามาดูกัน ก็ อันแรกเลยก็คือ ตอนที่เราจะเล่น เนาะควรจะปริ้น อันนี้จะเป็น Combat Patrol มันก็จะมี ว่าเริ่มเล่นยังไงอะไรคือตรงเนี้ยอ่านมาหลายรอบแล้วดูคลิปมาก็หลายรอบแล้ว เพียงแต่ว่าตอนเล่นจริงอ่ะมันก็จะสับสนแล้วก็งงๆอยู่สักหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเฟสการเล่นเนาะก็เอามาคือถ้าเกิดแบบเรายังไม่ชำนาญอ่ะ พอจะเริ่มเล่นจริงๆมันก็จะงงๆกันหน่อย <laughs> ก็เนี่ย ดูตามเฟสไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น mission แต่ละ mission ว่ามัน เล่นอย่างไรบ้าง วันนั้นเราก็เล่น mission แรกกันเนาะเออ แล้วก็อีกอันนึงที่ work มากเลยก็คืออันนี้ครับ ปริ้นมาเลยของ Combat Patrol ทับหนึ่งก็จะมีประมาณสามแผ่นหกหน้าหรือเจ็ดหน้าก็แล้วแต่ มันก็จะมี รายละเอียดบอกเลยก็นี่ไง ว่า leader เป็นใคร มี enhancement อะไรให้ใส่บ้างออกมาอีกหน้าหนึ่งก็จะมี อ่ะ secondary object เราเลือกอะไร คืออ่านอันนี้เสร็จแล้วก็ประกาศให้เพื่อนรู้ เสร็จก็ให้เพื่อนอ่านด้วยก็ได้ เออเขาก็จะได้ เข้าใจง่ายๆว่าเฮ้ยทัพเรามันทำอะไรได้บ้าง ทัพเขามันทำอะไรได้บ้าง ก็จะได้วางแผนถูก ก็จะมีเนี่ย enhancement อ่ะไม่ใช่ stratagem สามอัน เนี่ยเสร็จอันนี้ก็วางไว้ใบหนึ่งใช่ไหมข้างหน้าเราเราก็จะได้ดูว่าเฮ้ย objective เราคืออะไร แล้วก็มี gem อะไรให้เราใช้บ้าง จากนั้นก็วางอันนี้ครับ นี่วางอันนี้ไปเลย stat ของตัวละครปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็คือวางเสร็จเราก็เล่นกันได้เนี่ย stat ตัวละคร ก็มีไม่เยอะของอ่า Combat Patrol เนาะสำหรับมือใหม่หัดเล่นเนาะเนี่ยกางไว้แบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้แจ่มมากนี่ มันจะเป็นอ่าเดี๋ยวต้องดูหน้านี้ก่อนนี่ มันจะเป็น flowchart เลย <laughs> ก็จะเนี่ยมี command phase ทำอะไรได้บ้างอ่ะหนึ่ง command ก็ได้ ซี พี อะไรก็ว่าไปอ่ะ Battle Shock Battle Shock คืออะไรทำอะไรได้บ้างต้องทำอย่างไรก็จะมา move move มี move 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 ทำยังไง reinforcement ทำอย่างไรได้บ้างมี เอส วัน มี fallback มี desperate escape อ่ะ ก็คือสำหรับมือใหม่อ่ะเนาะถ้ามีไอชีตนี้อยู่อ่ะเนี่ยก็คือปริ้นมาเลยหน้าหลังก็ปริ้นมาสองแผ่นปริ้นมาสองแผ่น เนี่ย นายเอาไปใบหนึ่งฉันเอามาใบหนึ่งเนี่ยเออเราก็จะได้ดูสำหรับมือใหม่อ่ะดีดีมากเพราะว่าตอนเล่นแล้วจะงงเพราะว่าไม่มีใครมาสอนไงแต่ถ้าเกิดเล่นชำนาญแล้วอาจจะเอามาตั้งไว้ประดับ ประดับโต๊ะก็ได้นะ <laughs> เออแต่จริงๆไม่จำเป็นหรอกถ้าเกิดชำนาญแล้วเนาะ เล่นชิวๆ หรือจริงๆมันเปิดแอปดูก็ได้เพียงแต่ว่าเปิดแอปมันต้องไปนั่งจิ้มจิ้มจิ้มในโทรศัพท์ไงใช่ไหมเออถ้ามีกระดาษเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีสี่แผ่นมีอ่ะมี gem อะไรบ้างมี unit unit เราทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีอ่ะ flowchart นี้อ่ะนี่สรุป อ่ะมาต่อมาต่อมี shoot shoot ก็เลือก unit เลือกเป้าหมายทำการโจมตีวนซ้ำนะแล้วมี hit roll wound roll แล้วก็มา อะไรนะ กระจาย damage ไปแล้วก็ถอยถอย save อันนี้แล้วก็สร้างความเสียหายได้เท่าไหร่ก็ว่าไปอ่ะชาร์จชาร์จต้องทำอะไรบ้างไฟไฟไอ้ตรงจังหวะชาร์จกับไฟเนี่ยคือตอนเล่นงงมากเลย <laughs> งงมากเพราะว่าตอนที่อ่าดูเขาเล่นดูเขาสอนหรืออะไรเงี้ย อ่ะอันนั้นเนี่ยดูมาแล้วแต่พอตอนเล่นจริงอ่ะมันจะมีแบบจังหวะที่แบบเอ๊ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงเออ อยู่บ่อยมากแล้วก็แบบ ไม่มั่นใจว่าต้องทำยังไงแต่ตอนเล่นเราก็จะเล่นมั่วๆไปก่อนเออแล้วค่อยๆกลับเข้าไปถาม ในในเฟซกลุ่มนั่นแหละเนาะ <laughs> ในเฟซกลุ่มก็ใจดีคือมีคำถามอะไรก็ไปตอบไปถามในนั้นเขาก็จะช่วยกันตอบช่วยกันเคลียร์ได้เออ แต่บางทีคนตอบเขาก็ตอบในมุมมองของคนเล่นเป็นอ่ะแล้วเรา เราเล่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> พอไปฟังเขาอธิบายบางทีก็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 ไม่เคลียร์นะก็ยังงงๆอยู่อ่ะเออแต่คือเขาอธิบายเคลียร์แหละแต่เรางงเองเออ เนี่ยก็คงต้องไปถามอยู่บ่อยๆเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงหน้านี้ก็ดีมากเลยครับสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นพวกความสามารถต่างๆอ่ะเป็นเป็นปืนแอตเตาทำอะไรได้บ้างและปิดไฟคืออะไรพัดอะไรนี่พิษเท่าคืออะไรนนอันนี้คือมีบอกหมดแล้วอันนี้ก็ เนี่ย ไอไอชิ้นนี้รู้สึกว่าใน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 กลุ่มอ่ะน่าจะมีอยู่ก็ลองลองไปหาดูผมก็จำไม่ได้แล้วโหลดมานานแล้วเออดีมากเวลาเล่นนี่คือจะแบบถ้างงก็เปิดดูอืมอันนี้ก็แนะนำเลย อันนี้ก็จะเป็นทัพของ Space Marine ที่เราเล่นกันไปวันนั้น เนาะอ่ะก็คือจบเรื่อง ชีตนี้ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Combat Patrol ทัพ Necron กับทัพ Space Marine ก็คือจะเห็นได้ว่าในตอนแรก Space Marine บุกเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้วางแผนอะไรก็คือโดน Necron ยิงตายไปตั้งแต่ turn สอง turn สามเออ ก็เลยมาเล่นอีกรอบนึงอ่ะรอบที่สอง รอบนี้ก็พอรู้แหละว่าไอ้ Canoptek Doomstalker มันโหด ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเข้าไปยำมันก่อนเออ ปรากฏว่าตีมันไม่เข้าเลย <laughs> แถมไปไม่ถึงมันอีกไอ้ Necron ลูกเขาเอา ไอ้ตัว อะไร Skorpekh ดาวอะเออ Destroyer มาขวางแล้วก็เอาไอ้แมลงกีกี้ไอ้แมลงระเบิดเนี่ยมาขวางเนี่ยเอาสองตัวนี้มาขวาง เสร็จก็ เข้าไปทำลาย Doomstalker ไม่ได้ก็แพ้ไปอีกเออ ทีนี้เราก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยทัพ Necron มันโกงไปหรือเปล่า ก็เลยไปถามถามในกลุ่มว่า เออเล่น Space Marine ครับ Combat Patrol จะเอาชนะ Necron ได้อย่างไร เขาก็ให้แนวทางมาหลายแนวทาง อันดับแรกเขาก็บอกประมาณว่า อ่ะ ไอ้ Space Marine ทัพมันไม่มีตัวยิงรถถัง ใส่รถถังไปสักคันนึงสิ อ่ะ ก็ใส่ไม่ได้สิ มันเป็นไอ้อะไรนะ Combat Patrol เออ เดี๋ยวถ้าใส่ไปมันจะโกง Necron ไปหรือเปล่า อีกคนนึงเขาก็บอกว่าให้ทำอะไรนะ มันไม่มีตัวยึดจุด เอ้ย เอาตัวยึดจุดใส่เขาสิ หรือไม่ก็เปลี่ยนไอ้ตัวปืนไฟเป็นตัวยึดจุด มันก็ไม่ ไม่ ไม่ได้หรือเปล่า <laughs> เออ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันก็ค่อนข้างสมดุลแหละ เพียงแต่ว่าเราอะวางสิ่งกีดขวางไม่ดีพอ เออ ไอ้นี้เราก็คิดว่าเออ น่าจะใช่นะ เพราะว่าไอ้สิ่งกีดขวางของเราอะเรา เรา เราไม่มีของ Games Workshop ไง เราเอาตักโฟมมาตั้งมั่วๆเอาเอง มันก็จะดูงองแงง งองแงงอย่างเดียวไม่พอ มันใช้งานได้ไม่ค่อยดีด้วย เพราะว่า อ่า เขาบอกว่าจากฝั่งสนามฝั่งหนึ่ง ถ้ามองมาเห็นอีกฝั่งหนึ่งของสนามมันแสดงว่า terrain คุณอะไม่พอ วางไม่ดี เออ อ่ะ อันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่ง แล้วที่เราคิดก็คือ อ่า ถ้าไอ้ Doomstalker มันโหดไป ลองเปลี่ยนหน่อยดิ <laughs> เราก็เลยลองเปลี่ยน Doomstalker เป็น Reanimator เป็นในตัวที่เรามีอยู่แหละ ปรากฏว่าไปเล่นเกมที่สาม เปลี่ยนจาก Doomstalker เป็น Reanimator ปรากฏว่าฝั่ง Necron โดนตียับเลย เพราะว่า Reanimator มัน มันบาง มันบาง มันไม่บางหรอก แต่ว่ามันบางกว่า Doomstalker ไง เออ ส่วนในตัวทหารที่เหลือของฝ่าย Necron น่ะ บางหมดเนี่ย เหมือนไอตัว Necron Warrior โดนปืนไฟชุดเดียวอ่ะ คือหาย หายยกกองเลย สิบตัวคือไม่ต้องฟื้น เออ ส่วนไอตัวดาบ ไอตัวดาบ Skorpekh Destroyer มันก็เออ พอฟัดพอเหวี่ยงกันหน่อย แต่มันก็แค่สามตัวไง โดนตุ๊บตับตุ๊บตับไปก็ ก็ตาย ปรากฏว่า turn นั้นลูกเขายอมแพ้ไปตั้งแต่ turn สอง turn สามเลยเหมือนกัน คือแบบ อืม ตาย ตายเกือบเกลี้ยง แล้วก็เลยเล่นกันเกมที่สี่ เกมที่สี่นี้คือเราตั้งใจแล้วแหละว่าเล่นแบบ Combat Patrol เต็มที่เลย ไม่ ไม่เปลี่ยน Doomstalker แล้วก็คือใช้แบบที่เขาให้มาเลย แต่ว่าระวัง terrain เพิ่ม อ่า ระวัง terrain เพิ่ม แล้วก็เราเล่นแบบรัดกุมขึ้นคือ อ่า ฝ่าย Space Marine ก็จะแบบไม่หุนหันพลันแล่นบุกเข้าไป แล้วก็เออ พวกกัปตันกับ Terminator ก็จะ deep strike ลงมา turn สองอะไรเงี้ย เออ เราก็วางแผนไว้เข้าไปยึดตรงยึดจุดอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็ตอนเล่นกันก็ค่อนข้างสูสีนะ เพียงแต่ว่า เออ ของเรามันเพลี่ยงพล้ำไปนิดนึง ฝั่ง Space Marine มันต้อง มันต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อย <laughs> เออ สุดท้ายก็ Space Marine ก็แพ้ไปอีกแล้ว เออแต่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเออมันก็สูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ ถ้าเกิดว่าเราวาง terrain ให้ดีแล้วก็ เล่นแบบ มีกลยุทธ์หน่อยไม่ใช่แบบวิ่งทื่อๆไปให้เขายิงอะไรเงี้ยเออมันต้องคอยหลบหลังกำแพงครับยังออกไปไม่ได้ก็ไม่ต้องออกไปก่อนอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็เริ่มเล่นเป็นขึ้นนิดๆเพียงแต่ว่า ยังต้องเปิดไอเนี่ย flowchart นี้ <laughs> ดูอยู่เรื่อยๆเลยเออทั้งหน้าทั้งหลังนี่ก็คือยังเล่นแล้วก็ยังหลงหลงลืมลืมเออแต่ก็ ถือว่าสนุกเออ แต่ว่าถ้าเกิดเรา แม่นกดมากขึ้น มันก็จะ flow การเล่นเร็วขึ้นเออเพราะตอนนี้เล่นกันก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วมั้งกว่าจะจบเออคือจริงๆเล่นชั่วโมงชั่วโมงนึงก็ชั่วโมงนิดๆนะก็น่าจะจบได้ถ้าเกิดเราเราแม่นกดไอ้นี่แบบบางทียังงงอยู่จังหวะชาร์จกับไฟเนี่ยคือ เดี๋ยวเราไป ถามในกลุ่มมาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าไอ้ที่เรางงๆอ่ะเวลามาเคลียร์ใจกันแล้วมันเป็นอย่างไร โอเคครับวันนี้ก็คงจะมาพูดคุยกันเท่านี้หรือ อ่าใครคิดว่าทัพ Space Marine นีครอนแล้วก็ขอแถม Tyranid เข้าไปอีกด้วยเป็นสามทัพนี้ มันสมดุลไม่สมดุลยังไงมันควรจะปรับ ตรงไหนแก้ตรงไหนบ้างเพราะเดี๋ยวรอบหน้า คงอีกสักพัก <laughs> จะทำ Tyranid มาแล้วจะมาไฟกันเพราะว่าตอนนี้เราก็จะได้มี Combat Patrol สามทัพแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็ ถ้าใคร มีคำแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับ การปรับสมดุลของสามทัพนี้ก็แนะนำโพสต์มาได้เลยนะครับ
และต้องขอบคุณคุณเจนที่แปล Warhammer โฟร์ตี้ เค เป็นภาษาไทย สามารถไปติดตามและให้กำลังใจได้ในเพจ Facebook Warhammer Club Thailand นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชม ไว้พบกันใหม่รอบหน้า Warhammer ชายขอบ สวัสดีครับ